สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆฟรีดาวน์มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda Civic เอฟ ดี เครื่องยนต์ พันแปด เกียร์ออโต้ปี สองพันแปด ค่ะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมสวยมากๆเลยนะคะ พวงมาลัย power นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ แอร์ดิจิตอลค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมของผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ขออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถขับดีนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ ภายในเขาสะอาดมากๆเลยค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ book bank ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ เครื่องยนต์ vtec นะคะ รถสภาพดีมากๆเลยค่ะ รถสวยมากๆเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยค่ะ โทรมาปรึกษาได้เลยนะคะ ใครกำลังมองหารถขับดีขับมันเครื่องแรงนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ Honda Civic เอฟ ดี เครื่องยนต์ พันแปด เกียร์ออโต้ปี สองพันแปด ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ